กล้วยที่นี่จะมีทั้งหนอนและรานะครับ แต่มันก็จะทำลายต้นที่อ่อนแอเท่านั้นนะครับ ในกอเดียวกันต้นที่เป็นไปก็เป็นนะฮะ ต้นที่สมบูรณ์แข็งแรงอยู่ก็ให้ดอกออกผลได้ตามปกตินะครับ กล้วยที่นี่ไม่เคยตัดต้นแต่งกอสางใบใดๆนะครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีฮอร์โมนและธาตุอาหารเสริมและเชื้อหรือยากันราใดๆนะครับ ไตรโคเดอร์มาและคอปเปอร์ที่นี่ก็ไม่เคยใช้นะครับ หนอนแมลงก็ไม่ได้ฆ่านะครับ ปลูกหลายอย่างปนกันในสวนรก ภายใต้ความหลากหลายกลไกธรรมชาติมันก็จัดการดูแลกันเองได้ครับ ขอเพียงอย่าขาดน้ำนะครับ เพราะถ้าขาดน้ำนี่ที่กล้วยที่นี่ก็จะไม่ได้ผลแม้แต่หวีเดียวนะครับ ก็มันจะมีทั้งหนอนทั้งโรคทั้งรานะครับ มาพร้อมกันหมดนะครับ กล้วยมีอายุแค่ปีเดียว ถ้าเราปล่อยให้ขาดน้ำจนรากแห้งตายมันก็จะไม่ได้ผลนะครับ ถึงเราจะให้น้ำเพิ่มเข้าไปอีก หลังจากมันเสียหายแล้วมันก็จะได้หน่อใหม่ขึ้นมานะครับ ส่วนต้นเดิมมันก็ไม่ฟื้นคืนมาได้นะครับ ออกลูกมาก็เล็กลีบ แล้วก็อ่อนแอก็เป็นโรคทั้งหนอนทั้งรานะครับ ปลูกต้นเดียวนะครับ พออายุมันมากขึ้นหน่อใหม่มันก็ไม่อยู่ที่เดิมนะครับ มันก็เคลื่อนที่ออกไปเรื่อยนะครับ สุดท้ายก็ได้หลายกออย่างที่เห็นนี่นะครับ อยู่ในกลุ่มเดียวกันนี้นะครับ ได้ค้นพบกระบวนการสร้างอะมิโนโดยจุลินทรีย์ แล้วก็ได้นำมาใช้จัดการดูแลพืชทั้งหมดนะฮะทุกชนิดนะครับ ก็ปรากฏว่าได้ผลตอบโจทย์ความต้องการทางการเกษตรได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ จุลินทรีย์จะสร้างอะมิโน และในระหว่างการสังเคราะห์อะมิโนก็ได้สร้างวิตามิน B รวมขึ้นมาด้วยนะครับ ได้สร้างกรดที่ทำลายผนังเซลล์ของราและฟังไจได้ขึ้นมาใช้ร่วมในการสังเคราะห์อะมิโน มีของเหลือที่จะถูกพัฒนาต่อไปให้เป็นฮิวมัส จึงไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีฮอร์โมน แร่ธาตุอาหารเสริมแคลเซียมโบรอน เชื้อหรือยากันราใดๆ ไม่ต้องใช้ขี้ค้างคาวฮิวมัสฮิวมิก เพราะอยู่ในกระบวนการผลิตที่ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมานี้แล้วทั้งหมดนะครับ ไคตินไคโตซานก็ไม่ต้องหามาเพิ่มเติมอีกนะครับ ใช้ลดกรดในดินได้โดยไม่ต้องใช้ปูนขาวหรือโดโลไมต์ ไม่ได้จัดการได้แต่พืชเท่านั้นนะครับ เชื้อราที่กินเล็บมือคนคันตามง่ามนิ้วมือนิ้วเท้า ผดผื่นคัน หนังหนาส้นเท้าด้าน ตาปลา น้ำกัดเท้าก็จัดการได้นะครับ เป็นกระบวนการที่มีเป็นปกติในธรรมชาติ เกิดขึ้นมีอยู่เป็นไปคู่โลกอยู่ตลอดเวลานะครับ กล้วยหินนะครับ เป็นกล้วยที่มีพื้นเพทางปากใต้นะครับ เป็นกล้วยที่สุกแล้วต้มจะได้กล้วยที่อร่อยมากนะครับ ได้ครบทุกรสชาตินะครับ ดิบเอาไปทอดแล้วจะได้สีทองสวยงามมากนะครับ โรยเกลือสักนิดก็อร่อยมากนะครับ ปลูกแค่หน่อเดียวจะร่วม10 ปีแล้วนะครับ ถ้าปลูกใหม่ผลมันก็โตกว่านี้ได้อีกนะครับ กินผลสุกก็อร่อยนะครับ กล้วยชนิดนี้จะเป็นที่ชื่นชอบของเพลี้ยมากนะครับ ถ้ามันเข้าทำลายผลแล้วก็จะเสียหายกินไม่ได้นะครับ มีกลิ่นเหม็นด้วยนะครับ รสชาติก็เปลี่ยนไปครับ ต้มแล้วมันก็จะเหม็นแล้วก็เฟื่อนนะครับ เหมือนมันหวานญี่ปุ่นที่ถูกหนอนกินก็ยังไงอย่างนั้นแหละครับ ที่นี่ไม่ฆ่าหนอนแมลงไม่ใช้ปุ๋ยเคมีฮอร์โมนไตรโคเดอร์มาและคอปเปอร์ก็ไม่เคยใช้นะครับ ไม่กังวลเรื่องหนอนและรา การปลูกกล้วยก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วนะครับ สารปรับสภาพดินวิถีเกษตรพอใจใช้หว่านให้ทางดินและละลายน้ำฉีดพ่นได้นะครับ ไม่ต้องใช้สารจับใบครับ